อ๋อพี่น้องเอ้ยว่าสิไปถ่ายสะพานมิตรภาพไทยลาวนั่นฝนตกว่าสิตั้งใจมาถ่ายครับเสือกฝนตกครับบ่รู้ว่าไปฮอดสะพานฝนสิแห้งบ่ครับเดี๋ยวผมสิพาไปอัปเดตความคืบหน้าของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับพี่น้องว่าเพิ่นสร้างเขาใส่ละให้เขาใส่ละเดี๋ยวผมสิพาไปเริ่มต้นจ้าทางเข้าแล้วครับพี่น้องไปกันเลยครับโอ้ฝนมาตกแท้พี่น้องสิได้ถ่ายป่ะครับเบิ่งพระฝนตกนี่แหละครับพี่น้องทางที่จะไปนี่ก็ผ่านบิ๊กเสือนะครับพี่น้องผมสิไปเริ่มถ่ายแต่ทางเข้าเลยครับจนฮอดสะพานหมดแล้วครับถ้าลงมาได้ก็สินั่งถ่ายน้ำรถนี่แหละครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปครับนี่ครับข้างหน้าผมนี่ครับแต่ผมสิโบเลี้ยวเข้าไปทันทีนะครับผมสิเลยไปทางศรีวิไลนะครับพี่น้องจุดทางเริ่มต้นเข้าตัวสะพานเลยครับเป็นทางตัดใหม่ครับพี่น้องผมสิโบเลี้ยวเข้าไปครับผมสิไปยูเทิร์นกลับคืนมาครับพี่น้องเออโอ้ตกนี่แหละครับพี่น้องผมสิบเลี้ยวเข้าไปนะครับแต่ว่าผมสิไปยูเทิร์นผมสิเลยทางนี่แหละครับทางเข้านะครับผมสิบไปทางนี้ครับแต่ผมสิไปยูเทิร์นกลับขึ้นมาครับนี่เป็นถนนหมายเลขสองสองสองครับนี่ทางไปศรีวิไลครับนี่แหละครับทางเข้าไปตัวสะพานไทยลาวนะครับจะอยู่หน้าสถานีหน่วยตรวจบริการประชาชนทางหลวงครับตำรวจทางหลวงครับพี่น้องเดี๋ยวไปครับผมสิไปยูเทิร์นรถกลับมานี่ครับผมได้เลี้ยวรถกลับคืนมายูเทิร์นกลับคืนมาแล้วครับพี่น้องและผมก็สิเลี้ยวเข้าไปทางตัดใหม่เลยครับตอนนี้เราอยู่นำถนนหมายเลขสองสองสองนะครับ
ไฟนี่มันบ่ได้เป็นไฟแดง มันเปิดไฟ
นี่ครับผมจะเลี้ยวเข้าไปเลยครับพี่น้องนี่ครับเส้นทางเข้าไปถนนตัดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบบางฝนกับมันตกแห้งปะ โอ้ฝนตกแห้งครับพี่น้อง นะครับเส้นทางเส้นนั้นจะเข้าไปตัวเมืองบึงกาฬนะครับ เส้นทางที่เราเลี้ยว มาเมื่อกี้นี้จะ อยู่ ทางมาจากศรีวิไลครับพี่น้องโอ้ฝนตกครับถึงโทรศัพท์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินหน้าไปต่อครับพี่น้อง สาวฟืนสายไฟเพิ่นกะ แล้วมาแล้วครับ หลอดฟืนหลอดไฟเพิ่นนี่ครับแล้วมาแล้วนะครับ นี่มันจะมีทั้งขาเข้าขาออกนะครับ ทาง โอ้ย ฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนตกได้ไหนๆวะ โอ้ฝนครับพี่น้อง งัวกล้วยอยู่ในสวนยาง กล้วยครับกล้วยดอนครับกล้วยดำ ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับพี่น้องฝนตก ภาพกับค่อยชัดต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง โอ้ เป็นงัวนะครับนี่ งัวพันธุ์อะไร จะอยู่ไหนตัว โอ้แสงอะไรครับฝนตก บรรยากาศครับ เดี๋ยวจอดไปข้างหน้านี่ครับพี่น้อง นี่ครับข้างหน้านี่ เป็นสะพานคู่ครับ สะพานขาเข้าขาออกครับ มันเป็นสะพาน ตัดกันกับทางดำครับนี่ เดี๋ยวสะพานย่างเลาะเบิ่ง แถวนี้ก่อนครับพี่น้อง มาได้คันห้องมาก้างให้ นี่ครับพี่น้อง สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ ทางเส้นนี้นะครับมันจะตัดกับทาง เส้นทาง เข้าไปบ้านเหล่าถาวรนะครับ นี่นะครับจะเป็น สะพานคู่ขนานครับ เดี๋ยวข้ามไปก่อนครับ เออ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  โอ้โอ้โอ้ จะเป็นระบบสีระบบน้ำเพิ่นทาไว้หมดแล้วครับพี่น้อง นี่ผมว่าน่าจะเซ็ต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ เป็นทางตัดใหม่นะครับทางที่จะไปพูนแหละครับ ตัวสะพานใหญ่ตัวสะพานไทยลาวครับ ทางเส้นนี้เป็นทางตัดใหม่ ตัดจากถนน สองสองสอง ตัดไปใส่กับถนน สองหนึ่งสองครับพี่น้อง ทางเส้นนี้นะครับ เพราะว่า เหตุทางใหม่นี้จะเอ็นให้รถแบบ โบอังกันอยู่ในตัวเมืองบึงกาฬนะครับ เราเที่ยวทางนอกเส้นนอกไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาขี่รถอ้อมเบิ่งบริเวณท้าย เบิ่งข้างๆนะครับพี่น้องไปครับ จะพาชมบรรยากาศรอบๆ โอ้ฝนตกสามารถเข้ามาเซาเมื่อยเลย หลบฝนได้อย่างสบายเลยครับ มีรถมาบ่ทางหลัง เฮ้ยกำลังครับ รถก่อสร้าง นี่ครับไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ ชึบ ชมบรรยากาศรอบๆเลยครับพี่น้อง เบิ่งความอลังการนะครับพี่น้อง ขาเข้าเลยอันนี้ บรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง ชมบรรยากาศรอบๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กับซ้ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางหน้านะครับพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแห้งสู้คู่สุขคนนะครับร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ